สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนยิงมุม เก้าสิบ กลับหลังเนาะเดี๋ยวผมจะยิงมุม เก้าสิบ ไปข้างหน้าให้ดูก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราจะยิงมุม เก้าสิบ เนี่ยเราก็ต้องตั้งองศาไว้ที่ เก้าสิบ นะครับแล้วเราก็ต้องดูบนตารางนะครับขวามือเนาะด้านบนนะครับมันก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ห่างจากศัตรูเนี่ยกี่ขีดนะครับจุดสีน้ำเงินก็คือเราเนาะจุดสีแดงก็คือศัตรูนะครับ ตอนนี้มันจะมีจุดของระเบิดด้วยนะครับ แต่ว่า กอบลินตอนนี้นะครับมันอยู่ขีดที่เจ็ดเราก็ลดองศาลงไปเจ็ดขีดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดองศาก็จะเหลือแปดสิบสามนะครับเวลาเรายิงมุมเก้าสิบไปข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องลดองศาลงนะเออเราหันหน้าไปหาศัตรูตรงไหนนะครับเราก็ต้องลดองศา อ่าลงนะครับผม เราสามารถนับขีดจากเลขศูนย์ด้านหน้าเราได้เลยนะ บนตารางมันจะมีอยู่นะเห็นป่ะขีดขีดเออนะฮะ ทีนี้เราก็องศาอ่าเอาองศาของเรานะครับลบกับลมเนาะตอนนี้ลมมันมาหาเรา สองจุดสอง นะฮะ เราจะต้องลดองศาต้านลมนะ อ่าหนึ่ง สองนะครับจุดสองนี่ผมไม่สนใจแล้วเดี๋ยวผมจะยิงเต็มร้อยเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือการเดาแรงยิงของผมอีกทีเนาะที่ยิงเต็มร้อยแบบนี้นะครับเพราะว่าลมมันมาหาเราไงเออเราก็ต้องใช้แรงยิงที่มันแรงๆหน่อยนะฮะต้านลมอ่ะเออว่างั้นนะฮะต้านลมเห็นปะ เออนะฮะ นะครับแค่นี้นะครับยิงข้างหน้าเนาะ เราจะต้องลดองศาลงนะฮะเวลายิงข้างหน้าเนาะข้างหลังก็ต้องเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปยิงกลับหลังเลยแล้วกัน กลับหลังก็เหมือนกันครับตั้งองศาไว้ที่เก้าสิบก่อนนะครับ ทีนี้นะครับบนตารางเนี่ยถ้าเราหันหน้าไปทางซ้ายเนี่ยเราจะไม่เห็นขีดนะเราจะต้องหันหน้ากลับมาแบบนี้เพื่อดูก่อนนะครับว่าศัตรูมันอยู่ อยู่ขีดไหนนะฮะเราก็จะได้เพิ่มองศาถูกเนาะให้มันตรงกับศัตรูนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้ากอบลินเนี่ยมันอยู่ขีดที่หกเนาะจากที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับมันก็อยู่ขีดขีดที่หกแล้ว เราก็ต้องเพิ่มองศาไปที่หก หกขีดนะครับเพิ่มองศาขึ้นหกเออว่างั้นนะครับนี่หันหน้ากลับเลยปุ๊บเพิ่มองศาไปหกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เห็นไหมเราต้องเพิ่มองศาขึ้นนะครับถ้าเรายิงกลับหลังนะ ทีนี้นะครับลมมา ศูนย์จุดเก้า เราเอาเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับเพิ่มองศาขึ้นไปอีกหนึ่งเนาะ เป็นเก้าสิบเจ็ดองศานะครับแล้วเราก็ยิงสัก เก้าสิบเก้านี่อันนี้คือแรงยิงที่ผมเดาเอานะครับลมมันมาหาเราไงเราก็ต้องยิงต้านลมหน่อยนะฮะ อุ้ยต้านแรงไปนะครับโอ้โหเฮ้ยยิงกลับหลังทำไมมันไกลจังวะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ อ่ะกอบลินอยู่ที่ขีดที่หกนะครับเราก็ ตั้งองศาไว้ที่เก้าสิบหกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะลมมาหาเรา หนึ่งจุดสอง นะครับเพิ่มองศาขึ้นหนึ่งเนาะปุ๊บนะครับลบกับลมนะครับนะเป็นเก้าสิบเจ็ดองศานะครับ พาวเข้าหัวมันดิ อ่ะลองยิงเท่าเดิมดูนะครับลมอ่า หนึ่งจุดสอง อ่ะเป็นเก้าสิบเก้าแล้วกันนะครับเมื่อกี้ยิงเก้าสิบแปดนี่หว่า นี่นะครับเห็นปะ ก็ประมาณนี้นะครับเวลาเรายิงอ่าในด่านจัดทีมไปทางไกลเนี่ยมันไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยคิดผิดคิดถูกอะไรหรือเปล่านะฮะ แต่อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ย ตั้งองศาให้ตรงกับศัตรูนะครับแล้วก็เอาองศาเนี่ยลบกับลมให้ถูกแค่นั้นพอนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ เราก็ลดองศาลงมาเก้าสิบหกเหมือนเดิมเนาะตรงกับเจ้ากอบลินที่มันอยู่นะฮะ นี่นะฮะเราหันซ้ายหันขวาได้นะเออนี่นะฮะตอนนี้ลมมา ศูนย์จุดสี่ เราจะไม่สนใจนะฮะ จะลองยิงเต็มร้อยดูนะครับ อุ้ยได้เก้าสิบเก้าอีกแล้ว <laughs> ตกข้างหน้าแน่นอนนะครับ ก็ไม่แน่นะ นี่เห็นปะ โดนเต็มหัวอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวผมจะเดินไปยิงมุมเก้าสิบข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าดูนะว่า มันแตกต่างกันแค่ว่าเราลดอ่าลดองศาลงกับลดองศาขึ้นนะฮะเนี่ยเวลาเรายิงมุมเก้าสิบเนี่ยเราตั้งเก้าสิบนะครับเราต้องเพิ่มองศาขึ้นแบบนี้เห็นปะเนี่ย เพิ่มองศาขึ้นนะครับเนาะโอเคนะครับ นี่เวลาเรายิงมุมเก้าสิบไปข้างหน้าเราก็ตั้งเก้าสิบเราต้องลดองศาลงแบบนี้นะครับลดองศาหาศัตรูนะครับผม โอเคเนาะก๊อบลินตอนนี้ก็น่าจะอยู่ขีดที่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับเราก็ลดองศาลงมาแปดสิบสามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาองศาไปลบกับลมนะครับตอนนี้ลมมาหนึ่งเนาะ ก็ลดองศาลงไปอีกหนึ่งก็จะเหลือองศาอยู่แปดสิบสองนะครับ ส่วนลมอ่าจุดสาม ผมไม่ ไม่คิดแล้วนะก็ยิงเต็มร้อยไปเลยแล้วกัน นี่ฮะ คือการยิงของผมเนี่ยผมเดาเอานะครับ ความจริงมันก็ต้องยิงตามเศษลมเนาะ นี่เห็นปะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบว่าเอาแรงยิงอ่ะมาลบกับเศษลมอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็เดาๆเอาบ้างแหละนะครับผม เออยังไงเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยก็ไปตั้งองศาให้มันตรงกับศัตรูให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เอาองศาเนี่ยลบกับอ่าลบกับลมให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเรื่องการยิงเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมนะขอให้ตั้งให้ตรงนะครับมันโดนแน่ๆนะครับผมนะ นี่ อันนี้เราต้องเพิ่มองศาขึ้นสองนะครับเพราะว่าลมไปทางศัตรูเออไม่ใช่ลมไปทางก๊อบลิน หนึ่งจุดเก้า นะครับเราก็นับเป็นสองแล้วกัน อ่าลองยิงไปนะครับ นี่เห็นไหมโอเคนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่ม NewMiniBattle Thailand ของเราด้วยนะครับเพื่อนพี่น้องเพียบนะครับโพสหาความรู้กันมากมายนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ